และนี่คือหนังสือ 3 เล่มที่ผมแนะนำให้คุณอ่านในช่วง work from home ครับ และชีวิตคุณจะดียิ่งขึ้นหลังวิกฤตโควิดแน่นอนครับ หนังสือเล่มแรกครับคือหนังสือเล่มนี้ครับเป็นหนังสือเล่มที่ผมชอบมากๆเล่มนึงแล้วก็แนะนำให้ลูกศิษย์หรือว่าคนใกล้ชิดได้อ่านครับชื่ออาจจะแปลกๆหน่อยนะครับชื่อว่าฆ่าวัวตัวนั้นซะ วิธีกำจัดข้ออ้างให้สิ้นสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืนครับเป็น bestseller ของต่างประเทศแล้วก็มีการแปลไทยครับเล่มนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวของผู้รู้นักปราชญ์คนหนึ่งฮะเดินทางไปกับลูกศิษย์คนหนึ่งแล้วพอเวลาพลบค่ำเนี่ยก็ไปขอพักแรมที่บ้านหลังหนึ่งครับเป็นบ้านที่จนมากเลยนะครับทั้งบ้านเนี่ยมีวัวตัวเดียวที่เป็นสมบัติประจำตระกูลของเขาครับแต่บ้านนี้ก็ใจดีให้อาจารย์กับลูกศิษย์คนนี้ไปพักครับแต่สิ่งที่ไม่น่าเชื่อเกิดขึ้นครับเมื่อ รุ่งเช้าครับก่อนที่อาจารย์กับลูกศิษย์คนนี้จะเดินทางออกมาจากบ้านครับอาจารย์ก็ใช้มีดครับฆ่าวัวตัวนั้นตายครับ แล้วสิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้นหลังจากนั้นครับเพราะ1ปีหลังจากนั้นกลับไปปรากฏครอบครัวนี้ชีวิตดีขึ้นเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นครับใครอยากรู้ว่าเพราะอะไรไปหาเล่มนี้มาอาจจะหายากสักนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าเป็นเล่มที่ดีมากครับและหนังสือเล่มที่2ครับที่ผมอยากจะแนะนำให้คุณอ่านเลยคือหนังสือคิดใหญ่ไม่คิดเล็กครับ The Magic of Thinking Big ครับเล่มนี้เป็นเล่มที่ผมอ่านตั้งแต่อายุ10กว่าขวบครับเป็นหนังสือที่สอนให้คุณคิดใหญ่การคิดใหญ่นั้นง่ายกว่าสำเร็จง่ายกว่าครับคุณลองไปหาหนังสือเล่มนี้ดูมีทั้งที่เป็นหนังสือแบบเล่มๆแบบนี้แล้วก็มีทั้งที่เป็น Audio Books คุณสามารถเอามาฟังได้สบายๆเพลินๆครับและหนังสือเล่มที่3ครับถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จคุณต้องอ่านเลยเล่มนี้อาจจะเป็นภาษาอังกฤษแต่ว่ามีภาษาไทยนะครับภาษาอังกฤษชื่อ How to Win Friends and Influence People ครับแปลเป็นภาษาไทยคือวิธีชนะมิตรและจูงใจคนครับเขียนโดยเดลคาร์เนกี้แปลภาษาไทยเนี่ยมีหลายเวอร์ชันนะฮะหนึ่งในนั้นคืออาสาขอจิตเมธเล่มนี้ผมก็อ่านตอนอายุ10กว่าขวบเหมือนกันครับเป็นเรื่องของเทคนิคการโน้มน้าวเทคนิคการจูงใจเทคนิคมนุษยสัมพันธ์ซึ่งเป็นหนังสือคลาสสิกหนังสือเล่มที่ดีมากเลยนะครับแม้กระทั่งวอร์เรน บัฟเฟตต์มหาเศรษฐีของโลกเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาประสบความสำเร็จได้เนี่ยเพราะเขารู้วิธีขายจากหนังสือเล่มนี้ครับถ้าคุณสนใจ เนื้อหาสาระความรู้ทางด้านธุรกิจและการพัฒนาชีวิตครับวันนี้ผมเอาหนังสือมาแนะนำ3เล่มให้คุณได้อ่านในช่วงเวลาของการกักตัวในช่วงเวลาของการที่คุณต้องอยู่บ้านครับถ้าคุณอ่านในช่วงเวลานี้เนี่ยหลังจากที่เปิดโควิดไปแล้วเนี่ยหลังจากที่คุณใช้ชีวิตตามปกติแล้วเนี่ยคุณจะมีแต้มต่อในชีวิตมากกว่าคนอื่นเพราะคุณมีความรู้มากกว่าคนอื่นครับถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้ครับอย่าลืมกดติดตามที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจครับทุกวันเราจะมีคลิปสอนการขายเราจะมีคลิปสอนการพัฒนาตัวเองครับมาส่งถึงคุณทุกวันถ้าคุณไม่อยากพลาดคุณสามารถกดติดตามที่ YouTube Channel Coach Bank Supakit หรือว่าแอดไลน์ที่ @banksupakit ครับทุกครั้งที่มีคลิปใหม่เราจะส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณโดยทันทีครับ